สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Cryptocat by jarin เป็นกำลังใจในการทำคลิปมาเริ่มกันเลยครับ สรุปข่าว Cryptocurrency ล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบหก โดยมีประเด็นสำคัญที่น่าติดตามทั้งในไทยและระดับสากลดังนี้ครับ Crypto Fear and Greed Index อยู่ที่ ยี่สิบสี่ Altcoin Season Index อยู่ที่ สามสิบเก้า Bitcoin Graph Day ใกล้แดง ลุ้นกันครับว่าจะไปต่อได้ไหม แต่กราฟ สี่ ชั่วโมง RSI เริ่มมีสัญญาณกลับตัวรอดูกันครับ Luna กราฟ Day ยังแดง แต่ยังไม่หลุดแนวรับเดิม กราฟ สี่ ชั่วโมงยังแดง แต่ RSI เริ่มมีสัญญาณกลับตัว รอดูกันครับ สถานการณ์ตลาดภาพรวม Bitcoin BTC ปรับฐานมาอยู่ที่บริเวณ แปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ถึง เก้าหมื่น ดอลลาร์ หลังจากพยายามทดสอบแนวต้านที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ นักวิเคราะห์มองว่าระดับ แปดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ เป็นแนวรับสำคัญที่ต้องรักษาไว้ Ethereum ETH ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ถึง สามพัน ดอลลาร์ โดยมีกระแสเรื่องการเพิ่มขึ้นของการ staking และความกังวลเรื่องการ liquidation ครั้งใหญ่ หากราคาหลุดกรอบ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ หรือทะลุ สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ Market Cap มูลค่าตลาดรวมทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข่าวเด่นในไทย กลตไทยเตรียมไฟเขียวคริปโต ETF และฟิวเจอร์ส มีรายงานว่าสำนักงานกลตไทย เตรียมเปิดทางให้มีการจัดตั้ง Spot Crypto ETF และการซื้อขายฟิวเจอร์สภายในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เพื่อตอบสนองความต้องการของนักลงทุนสถาบัน และยกระดับมาตรฐานการกำกับดูแลให้เทียบเท่าสากล ข่าวเด่นระดับโลก Davos สองพันยี่สิบหก และ Tokenization ในงาน World Economic Forum ปีนี้ ประเด็นเรื่อง Real World Asset Tokenization หรือการนำสินทรัพย์ในโลกจริงมาแปลงเป็นโทเค็นบนบล็อกเชน เป็นหัวข้อหลัก โดยสถาบันการเงินใหญ่ เริ่มมองเห็นความชัดเจนในการนำระบบ On-Chain มาใช้ในโครงสร้างงบดุล สหรัฐกับร่างกฎหมายโครงสร้างตลาด เดวิดแซ็กส์หรือ White House Crypto Czar เผยว่าในอนาคต ธนาคารและบริษัทคริปโตจะหลอมรวมกันเป็นอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลอันเดียวกัน หลังจากร่างกฎหมายโครงสร้างตลาดผ่านการพิจารณา Steak and Shake แจกโบนัสเป็นบิตคอยน์เชนฟาสต์ฟู้ดที่ดังประกาศโปรแกรมให้โบนัสพนักงานเป็นบิตคอยน์มูลค่า ศูนย์จุดสองหนึ่ง ดอลลาร์ต่อชั่วโมง โดยมีเงื่อนไขการถือครองหรือ vesting สอง ปี สะท้อนการยอมรับคริปโตในระดับ mass market ประเด็นที่ต้องจับตา Watch List Smart Money ข้อมูล On-Chain พบว่ากลุ่มวาฬและนักลงทุนสถาบัน เข้าเก็บสะสม BTC เพิ่มกว่า สามจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ในช่วงที่ราคาพักตัว เศรษฐกิจมหภาค ตลาดกำลังรอฟังทิศทางดอกเบี้ยจากเฟดและผลกระทบจากนโยบายภาษีระหว่างสหรัฐยุโรป ซึ่งอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นในสินทรัพย์เสี่ยง ข้อควรระวัง ข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน Crypto เคอเรนซีมีความเสี่ยงสูง โปรดศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน